แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับทำไมอายุครบ ห้าสิบห้า ไม่จ่ายบำเหน็จไปเลยนะครับ เขาจะได้เอาเงินไปทำอย่างอื่นได้นะครับ อ่า นี่เป็นเหมือนกับ เสนอแนะนะครับ ไม่เชิงเป็นการถามคำถามหรือแชร์อะไรหรอก เป็นการเสนอแนะความคิดเห็นนะครับ ทุกความคิดเห็นนะมีค่านะครับ ต้องบอกก่อน ไม่ว่าจะเสนอแนะอะไรหรือต่อว่าทางแอดมินก็ไม่เป็นไรนะครับ ยินดีน้อมรับนะครับ ความคิดเห็นทุกความคิดเห็นนะครับ ความคิดเห็นนี้หลายท่านคง คิดว่าไงอ่ะ หลายท่านคงคิดเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยทำไม ไม่ให้เป็นเงินก้อนล่ะนะครับ เพราะว่ามันเป็นเงินของผู้ประกันตนเองนั่นแหละส่งไปนะครับ แล้วมันไปเก็บในกองทุนประกันสังคม ซึ่งเป็นหนึ่งในความคิดที่ ผมเห็นด้วยนะ ผมเห็นด้วยเลยว่า ผมไม่ได้เชิงเห็นด้วยว่าให้จ่ายเป็นบำเหน็จเงินก้อนไปเลย เพราะบางท่านอาจจะได้เป็นบำนาญ แต่ผมเห็นด้วยในเรื่องประเด็นว่าถ้าเรามีสิทธิ์ที่จะได้เลือกนะครับว่าจะรับบำเหน็จหรือบำนาญเป็นเงินก้อนเอ่อบำเหน็จเงินก้อนหรือเป็นบำนาญเป็นรายเดือนตลอดชีวิตนะครับ เราควรมีสิทธิ์ได้ได้เลือกในส่วนนั้นนะครับ จึงเป็นที่มาของสามขอนะ ซึ่งโด่งดังกันเมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับ แต่ ช่วงนี้ก็เพลาๆหน่อยละ แล้วก็รอรัฐบาลใหม่นะครับ รัฐบาลหน้าว่าจะมีแนวทางอย่างใดในประเด็นนี้นะครับ แต่ส่วนของ ประเด็น ในส่วนของการให้เลือกเนี่ยนะครับ เป็น เรื่องที่ควรจะทำได้นะ เพราะว่าหนึ่งประกันสังคมเนี่ยมันไม่ใช่เงินแบบอยู่ๆเขาให้มาฟรีอ่ะ มันเป็นเงินที่มีการหักจากผู้ประกันตนทุกท่านหักไป อย่างเช่นถ้าเกิดใครฐานเงินสมทบสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะถูกหักเดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และนายจ้างนะครับ ส่วนของนายจ้างก็จะเป็นการสมทบให้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เรียกว่าเป็นการ ลงทุนที่ได้กำไรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ แล้ว ยัง แล้วก็เก็บสะสมในประกันสังคม ในส่วนของบำเหน็จเนี่ยมัน นอกจากเราจะได้ในส่วนของที่เราส่งไปแล้ว แล้วก็ได้ส่วนของนายจ้างยังได้ผลประโยชน์นะครับ ของประกันสังคมที่จะให้นะครับในแต่ละปีอีกด้วยนะ ส่วนบำนาญเนี่ยก็จะให้เป็นเรทนะครับ ดังที่เราคุยกันไปหลายๆคนนะ เป็นเรทของจำนวนฐานเงินสมทบนะ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย มีการปรับเพิ่มหลังจาก สิบห้า ปีนะครับ เพิ่มขึ้นทุกๆ สิบสอง เดือนคือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็จะมีวิธีการคิดที่แตกต่างไปนะครับ ควรจะให้เลือกได้ แต่ แต่สาเหตุสำหรับผมนะ เท่าที่ผมคิดได้เนี่ย สาเหตุที่ทางประกันสังคมเองนะครับ เขาให้ เป็นเรทนะว่า ถ้าส่งไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ส่งไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเนี่ย ให้อ่าให้ได้เป็นบำเหน็จ ส่งครบนะหรือเกินกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับได้เป็นบำนาญเนี่ยเพราะเหตุที่เขาอยากให้ เงิน อยากให้เป็นรายเดือน เพราะอยากจะให้เงินก้อนนี้นะครับช่วยดูแลคุณยามเกษียณนี่เป็นวัตถุประสงค์สำหรับผมนะผมคิดว่าเป็นวัตถุประสงค์ที่เขาวางไว้แบบนั้น นะครับให้เป็นเงิน ที่คอยดูแลยามแก่ชรายามแก่เฒ่านะครับแต่ด้วยบริบทของสังคมเองนะครับภาวะเศรษฐกิจเองอะไรเองเนี่ย ไอตัวบำนาญที่เราคาดหวังจะได้รับเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอและแต่ผมก็เห็นในมาตรการของการปรับฐานเงินสมทบนะครับ ที่จากสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน ปรับเพิ่มขึ้นนะครับเป็นสเต็ปไป ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของใคร นะครับที่อยากหวังได้บำนาญเยอะๆนะครับก็มีโอกาสและเพราะว่าพอปรับฐานเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะได้บำนาญนะครับที่เยอะขึ้น นั่นเองนะครับ ส่วนคนที่จะได้รับนะครับ บำนาญในช่วง ใกล้ๆนี้แหละนะครับใกล้ๆนี้แล้วเนี่ยก็คงไม่มีโอกาส ได้รับบำนาญเพิ่มอะไรมากนักหรอก นะครับเพราะว่าช่วงอายุมันมาถึงวัยนี้แล้วเพราะนั้นเราก็ต้องไปโฟกัสในเรื่องของการวางแผนทางการเงินหลังจากนี้ไปนะครับว่าเงินบำนาญเนี้ยจะเพียงพอหรือเปล่าแล้วเราต้องเพิ่มเติมอะไรบ้าง นะครับก็ฝากกันไว้นะก็เป็นการแชร์ประสบการณ์เสริมดีๆนะครับอ่ะ นี่คือสามขอนะครับที่ยังอยู่ในระหว่าง การพิจารณาก็ลองต้องดูลองดูสภาหน้าเนาะนะครับตอน นี้ก็ทำได้เพียงแค่รออย่างเดียว อ่ะก่อนจากกัน นะครับ ฝากกันหน่อยนะครับกับสิทธิสูงสุดของประกันสังคมแบบใหม่นะครับ คือร่างกฎกระทรวงกำหนดเพดานค่าจ้างผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่กำลังเปิดให้รับฟังความคิดเห็นนะครับกับร่างกฎกระทรวงตัวนี้นะ เป็นการปรับเพดานรายได้เงินสมทบนะครับใหม่ เนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากฐานเงินสมทบเดิมนะครับกฎกระทรวงฉบับที่เจ็ดปีสองห้าสามแปดนะครับออกตามความในพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้กำหนดค่าจ้างขั้นสูงที่ใช้ใน ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามไว้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งใช้บังคับมาตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองห้าสามแปด คิดดูว่าใช้บังคับมากี่สิบปีนะครับ จึงสมควรนะครับปรับปรุงให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันและเป็นไปตามมาตรฐานเพดานค่าจ้างขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ เพื่อเป็นเพื่อเพื่อความเพียงพอของสิทธิประโยชน์ที่เป็นเงินทดแทน การขาดรายได้นะครับและเพิ่มรายได้ให้กับกองทุน รองรับรายจ่ายเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มสูงขึ้นในแต่ละปีนะครับเพื่อเป็นการกระจายรายได้จากผู้มีรายได้มากไปสู่ผู้มีรายได้น้อยในระบบประกันสังคมนะครับและเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบประกันสังคมนั่นเองนะครับแน่นอนการเพิ่มเพดานนะครับ ทำให้สิทธิประโยชน์อื่นๆเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ถามว่าหลายท่านคง คงกังวลนะครับโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยอาจจะกังวลในเรื่องของ อ่า เพดานนี้นะจะส่งผลกระทบต่อ คุณหรือเปล่าคือเนื่องจากเพดานมันปรับขึ้นตามรายได้นะครับคือถ้าเกิดคุณรายได้ไม่ถึงเนี่ยคุณก็ จ่ายเท่าเดิมนั่นแหละไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะถ้าคุณรายได้เท่าเดิมรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน สมมตินะรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คุณก็ไม่มีผลกระทบอะไรเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เพิ่ม จำนวนเงินที่สมทบเขาเพิ่มเพดานรายได้เงินสมทบนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเหมือนเดิมเป๊ะแต่เพดานเพิ่มมากขึ้น ผลกระทบนะครับที่จะถูกหักเพิ่มมากขึ้นคือคนที่มีรายได้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งจะต้องส่งเงินเข้าประกันสังคมมากขึ้นนั่นเองแต่แน่นอน ผลกระทบมาพร้อมกับ ผลประโยชน์นะครับผลประโยชน์ก็เพิ่มมากขึ้นในส่วนอื่นๆนะครับที่ทวีคูณเพิ่มขึ้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอย่างเช่นเงินทดแทนกรณีว่างงานนะครับจากเดิม เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนอันนี้สำหรับกรณีที่ถูกเลิกจ้างนะ จะเพิ่มขึ้นนะสำหรับเงินเดือน เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนอันนี้สูงสุดเลยนะ ส่วนเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยนะครับจากเดิมสองร้อยห้าสิบวันเพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยแปดสิบสามวันนะครับ กรณีทดแทนกรณีทุพพลภาพจากเดิมนะครับเจ็ดสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย บาทจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเห็นไหม อะไรๆต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นเงินบำนาญนะครับ จากเดิมนะที่ถ้าส่งสิบห้าปีได้ สามพัน บาทนะครับ จะเพิ่มขึ้นสูงสุดคือ สี่พันหกร้อย บาท จากเดิมนะครับถ้าตัวอย่างคุณส่งมา ยี่สิบห้า ปี ด้วย เอ่อ ยี่สิบห้า ปีได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะบำนาญตัวนี้ คุณก็จะได้เป็น แปดพันห้าสิบ บาทสูงสูงขึ้นไหมเห็นไหมต่างกันเลยนะ เงินสงเคราะห์กรณีลาคลอดนะครับจากเดิม สองหมื่นสองพันห้าร้อย ครั้งนะครับต่อครั้ง เพิ่มเป็น สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ต่อ ครั้งนะครับต่อครั้ง ก็คือเพิ่มเงินในกรณีลาคลอดนะครับได้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อครั้งกรณีเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนะครับจากเดิม สามหมื่น บาทเพิ่มเป็น สี่หมื่นหกพัน บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม นะครับเห็นไหมว่า เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นด้วยนะไม่ไม่ใช่แค่ว่า เพิ่มเงินสมทบนะครับแล้วลดผลประโยชน์ไม่ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยนะครับเพราะนั้นสามารถไปดูรับฟังความคิดเห็นได้ประกันสังคมแบบใหม่เริ่มเมื่อใดนะครับ เมื่อเปิดรับฟังความคิดเห็นแล้วนะครับเริ่มจริงๆจะเริ่มปีหกเจ็ด แต่เริ่มเป็นอัตรานะครับค่อยๆปรับนะไม่ใช่ปรับทีเดียวปุ๊บอ้าวคนรายได้ สองหมื่นสามพัน เสีย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เลยเดี๋ยวมันจะตื่นน้ำเพราะนั้นต้องค่อยๆปรับไปนะครับก็คือ รายได้นะครับช่วงสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รายได้จะปรับสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทตันที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทซึ่งจะส่งนะ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนส่วนปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ถึง สองห้าเจ็ดสอง รายได้จะตันที่รายได้ ฐานสูงสุดของเงินสมทบนะครับจะตันที่ สองหมื่น บาทส่ง หนึ่งพัน บาท สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ สองห้าเจ็ดสาม ขึ้นไป เงินสมทบนะครับเพดานเงินสมทบจะตันที่ สองหมื่นสามพัน บาทส่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ